คำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมลูกาบทที่สิอุปมาเรื่องพ่อบ้านที่ไม่ซื่อสัตย์พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าเศรษฐีคนหนึ่งมีพ่อบ้านมีคนมาฟ้องเศรษฐีว่าพ่อบ้านคนนั้นกำลังพานสมบัติของท่านเศรษฐีจึงเรียบพ่อบ้านมาบอกกับเขาว่า เรื่องที่เราได้ยินเกี่ยวกับเจ้านั้นเป็นอย่างไรกันเอาบัญชีพ่อบ้านของเจ้ามาเพราะว่าเจ้าจะเป็นพ่อบ้านต่อไปไม่ได้พ่อบ้านคนนั้นจึงคิดในใจว่าข้าจะทำอะไรดีเพราะข้ากำลังจะถูกนายถอดออกจากหน้าที่แล้วจะไปขุดดินก็ไม่มีแรงจะไปขอทานก็อายเขา ถ้ารู้แล้วว่าจะทำอะไรดีเพื่อว่าเมื่อข้าถูกถอดจากหน้าที่แล้วคนอื่นๆจะยังรับข้าไว้ในบ้านของเขาคนนั้นจึงเรียกลูกหนี้ของนายมาทีละคนแล้วถามคนแรกว่าท่านเป็นหนี้นายของข้าพเจ้าเท่าไรเขาตอบว่าน้ำมันร้อยถังพ่อบ้านจึงบอกเขาว่าไปเอาบัญชีของท่านมา นั่งลงแล้วแก้เป็นห้าสิบถังเร็วๆเข้าแล้วเขาก็ถามอีกคนหนึ่งว่าท่านเป็นหนี้เท่าไรเขาตอบว่าข้าวสารีร้อยกระสอบพ่อบ้านจึงบอกว่าเอาบัญชีของท่านมาแก้เป็น80แล้วเศรษฐีก็ชมพ่อบ้านอาสัตย์นั้นเพราะเขาถามด้วยความฉลาด เพราะว่าลูกของยุคนี้รู้จักใช้ความฉลาดกับคนในสมัยของพวกเขามากกว่าลูกของความสว่างเราบอกท่านทั้งหลายว่าจงทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยเงินทองอธรรมเพื่อที่ว่าเมื่อสูญเสียมันไปแล้วเขาจะได้ต้อนรับท่านไว้ในที่อาศัยตลอดไปคนที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย จะซื่อสัตย์ในของมากด้วยและคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะไม่ซื่อสัตย์ในของมากเช่นกันดังนั้นถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอาธรรมแล้วใครจะมอบของเที่ยงแท้ให้แก่ท่านและถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เป็นของคนอื่นแล้วใครจะมอบสิ่งที่เป็นของท่านเองให้แก่ท่าน ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าเปาสองนายได้เพราะจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่งหรือจะนับถือนายคนหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ธรรมะบัญญัติและพผ่นดินของพระเจ้าพวกวาลิสีที่เห็นแกเงิน เมื่อได้ยินคำเหล่านั้นแล้วจึงเยาะเย้ยพระองค์แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว,ว่าพวกท่านทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่านเพราะว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงในหมู่มนุษย์ก็เป็นที่เกลียดชังในสายพระเนตรของพระเจ้ามีเพียงธรรมะบัญญัติและผู้เผยพระวจนะ จนกระทั่งยอนมาปรากฏตั้งแต่นั้นมาเขาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและทุกคนก็พยายามย่งชิงกันเข้าไปในแผ่นดินนั้นถึงกระนั้นฟ้าและดินจะร่วงไปก็ยังง่ายกว่าขีดขีดนึงในธรรมะบัญญัติหลุดหายไปผู้ที่หย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณี แต่คนที่รับหญิงซึ่งสามีย่าแล้วมาเป็นภรรยาของตนก็ผิดประเวณีด้วยเศษถีกับลาสลัสมีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าปานเนื้อดีอยู่อย่างรื่นเริงฟุ่มเฟือยทุกๆุกวันและมีคนยากจนคนหนึ่งชื่อลาสลัสเป็นแผลทั้งตัวนอนอยู่ที่ประตูรัว้วบ้านของเศรษฐี เขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีคนนั้นแม่สุนัขก,ก็มาเลียแผลของเขาต่อมาคนยากจนนั้นตายและพวกทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่กับอับราฮัมส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้และเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายเขาแงนหน้าดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกล และลาสลัดก็อยู่กับท่านเศรษฐีจึงร้องว่าอับราฮัมบิดาเจ้าข้าขอเมตตาข้าพเจ้าเถิดพอใช้ลาสลัดเอาปลายนิ้วจุ่มน้ํามาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็นเพราะข้าพเจ้าต้องทุกข์ระดมอยู่ในเปลวไฟนี้แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋อยเจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัวและลาสลัสได้แต่สิ่งเลวเวลานี้เขาได้รับการปลอบโยนแล้วแต่เจ้าได้รับแต่ความทุกข์ระทมยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเรากับพวกเจ้าก็มีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่เพื่อว่าถ้าใครอยากจะคลามมาที่นี่ไปถึงพวกเจ้าก็ทำไม่ได้ หรือถ้าจะข้ามจากที่นั่นมาถึงเราก็ทำไม่ได้สถีคนนั้นจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นบิดาเจ้าข่าขอท่านใช้ลาสลัสไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีน้องชายห้าคนให้ลาสลัสไปเตือนพวกเขาเพื่อไม่ให้เขาต้องมาอยู่ในที่ทุกขทรมานแห่งนี้แต่อับราฮัมตอบว่า เขามีโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะแล้วให้พวกเขาฟังคนเหล่านั้นเถิดเศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าไม่ได้อับราฮัมบิดาเจ้าข้าแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งจากพวกคนตายไปหาพวกเขาเขาคงจะกลับใจใหม่อับราฮัมจึงตอบเขาว่าถ้าพวกเขาไม่ฟังโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะ แม้จะมีใครเป็นขึ้นมาจากตายเขาก็ยังจะไม่เชื่อ